ดรสัมพันธ์คะอยากทราบว่าในภาคเอกชนเนี่ยในปัจจุบันมีมุมมองการที่ภาคธุรกิจเนี่ยมีความคาดหวัง แล้วก็มีความต้องการด้านแรงงานในเรื่องอะไรบ้างคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยจากเดิมยังไงคะสามารถส่งผลให้กับ บริษัท ด้านไหนบ้างคะ
เราก็ทำมาทั้งหมดเนี่ยห้าปีแล้ว และนี่คือสิ่งที่เราได้ ก็คือ เราเห็น เค พี ไอ ที่เป็น Major Outcome เนี่ยเปลี่ยนอย่าง Breakthrough เลยก้าวกระโดดเลยนะครับ แล้วเกิด Cost Saving เกิด Process ที่มัน Lean ขึ้น เกิด Quality ที่มันดีขึ้นจะเห็นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Factory Output ที่สูงขึ้น ลด Cost ในเรื่องของ Procurement ทำ Planning แบบ end to end เพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเป็น global มัน supply chain เนี่ยบางตัวที่มาตั้ง ห้า ประเทศนะครับ ก่อนที่จะมาถึงลูกค้าเรา แล้วก็มี logistic cost ที่ถูกลง scrap cost ของเสียที่ลดลงไป และที่สำคัญ customer happy กับ product เรามากขึ้น จนกระทั่งเราได้รับรางวัลจาก World Economic Forum กับ McKinsey ให้กับเรามา ตัวที่เราเรียนรู้เนี่ย ความจริงเราเปลี่ยนเป็น Automation มาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี เราเห็น อาร์ โอ ไอ ใน Automation เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า มัน need การลงทุนในเรื่องของ Capital เยอะมาก เวลามันพูดถึง Automation แต่พอมันเป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ย Investment มันแทบจะไม่มีเลย นะครับ มันเป็นเรื่องของคน นั่นก็จะเห็นว่า อาร์ โอ ไอ ระหว่าง สามจุดศูนย์ กับ สี่จุดศูนย์ เนี่ยต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แล้วใน สามจุดศูนย์ ที่เป็น Automation เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของ Local มากกว่า Factory มากกว่า แต่พอเป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเป็น end to end แบบ global เลย และความท้าทายของเรามากที่สุดก็คือการเตรียมคน นะครับ และการเตรียมคนในที่นี้ก็คือ เราต้อง up skill re skill คนข้างในก่อน ในขณะเดียวกัน เราก็เอาสิ่งที่เราทำมา ห้า ปีเนี่ยร่วมกับ กระทรวงอุตสาหกรรม ออกไปแชร์ให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วเราก็ไปร่วมกับมหาวิทยาลัยในการพัฒนาเด็กยุคใหม่เข้ามาตอบโจทย์กับอุตสาหกรรม
มีความคาดหวังอะไรบ้างคะที่อยากจะให้รัฐบาลร่วมกับเอกชน เพราะว่าแน่นอนค่ะอย่างสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ยังบอกว่าภาคเอกชนเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนาด้านบุคลากร ทีนี้เลยอยากรู้ว่าภาคเอกชนเนี่ยมองกลับไปบ้างค่ะว่าอยากจะได้อะไรจากรัฐบาล หรือว่าอยากให้มีการสนับสนุนเรื่องบุคลากรด้าน AI จากรัฐบาลอะไรบ้างคะ
เราเรามองว่านโยบายของกระทรวงอว ที่พูดถึงเรื่อง Co-create Education เนี่ย ผมว่าตัวนี้สำคัญ เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ทีนี้กลับมาในประเด็นที่เราทำมา ห้า ปีเนี่ย เวลาเราเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากจุดเล็กๆ โดยผ่านโครงการ Talent Mobility ผมว่าคนที่อยู่ในภาคมหาวิทยาลัยจะรู้เรื่องโครงการนี้ดี เราดึงอาจารย์มาจากมหาลัยทั้งหมดสองคน แล้วก็พ่วงเด็กมาด้วย แล้วก็มาทำจริงในโรงงาน โครงการนี้อยู่กับเราสามปีเลยนะฮะ ตอนแรกเราคิดว่าจะอยู่แค่หกเดือน ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างสร้าง value ให้เกิดขึ้น มี outcome ที่ชัด เพราะฉะนั้น co-create education เนี่ยสำคัญ ใช้สถานประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วม อาจจะมาสอนในสถานศึกษา หรืออาจจะไปเรียนรู้จริงจากจากในบริษัทเลยก็น่าน่าสนใจทีเดียว แต่ตัวนี้เป็นรูปธรรมที่เกิดออกมา แล้วมี outcome ที่ชัดเจนมากเลยครับ ความจริงในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ยมีหนึ่งยุทธศาสตร์กับสองวัฒนธรรมที่เปลี่ยน อันแรกเนี่ยเราพยายามจะใช้ยุทธศาสตร์ในเรื่องของเปลี่ยน assumption จากการใช้ประสบการณ์ของคนทำงานเนี่ยมาเป็น data driven อันนี้สำคัญมาก
Reuse
เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีความเสียเปรียบกับคนรุ่นเก่าๆอีกต่อไปละ อันนี้เป็นข้อดี การจ้างคนใหม่เนี่ยเราจะเติมด้วย AI competency base ละ เพราะคนเก่าที่เรามีอยู่ก็ต้อง reskill upskill ตั้งเยอะแยะนะครับ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเรามอง outcome base ไม่ได้มองเทคโนโลยี base แล้วเรามองเรื่อง people transformation เพราะถ้า people ไม่ transform mindset ไม่เปลี่ยนเนี่ย
อ่า
เราไม่มีทางไปได้เลย